ครับวันนี้พามาดูเราให้อาหารลูกอ๊อดครับ อยู่วงท่อหลังบ้านฮะ ให้อาหารเม็ดครับ เราจะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ครับ มีหลายไซส์หลายขนาดครับเพราะว่า เราจะไข่ไปเรื่อยครับ ให้ดูครับ นี่ครับไซส์นี้บางตัวเขาเริ่มมีขาแล้วฮะ ขาหลังเขาจะโผล่แล้วฮะ มุมนี้จะเป็น ไซส์เล็กนะครับมาอยู่มุมนี้ ตรงกลางนี่จะเป็นไซส์ใหญ่ฮะ อ้าวข้างบนมีนกมาให้กำลังใจเราอีกฮะ สงสัยเขาจะมาเอาน้ำครับ เขาจะมาเล่นน้ำอ่างเรานี่แหละ ให้ดูบ่อนี้ก็ ตัวเล็กครับตัวนี้ฝั่งนี้ ไม่ได้ให้อาหารเขาหลายวันนะ ไม่ใช่ว่าเราลืม ให้มากก็ไม่ได้น้ำเขาจะเน่า เราไม่มีระบบ ถ่ายเทน้ำ เลี้ยง ดูแบบ เพื่อความบันเทิงครับเพื่อความสบายใจ เราไม่ได้เลี้ยงเขาไว้เป็นอาหารนะเอาไว้ดู ครับเดี๋ยวจะช้อนให้ดูสัก หน่อยฮะ จะได้สักตัวไหม นี่ครับตัว ครับเอา ให้ดูกัน นิดหน่อย ปล่อยเขาได้ครับปล่อยเขาแล้วครับ เราไม่กวนแล้ว ให้เขากินอาหารไป ไปดูกัน เพลินๆ เราช้อนทีเดียวก็วงแตกแล้วหนีหมดแล้ว ครับเอากันแค่นี้ครับ